สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกุมภ์ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปเช็คพลังงานกันนะคะ ถ้าพลังงานตรง คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปของคุณก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันนะคะ เอ่อ แม่หมอก็มีน้ำหอมนะคะ มหาเสน่ห์กลิ่นกุหลาบชมพูนะคะ มา ให้คุณนะคะ ได้สัมผัสพลังงานความหอมที่จะช่วยเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณนะคะ ดึงดูดพลังงานรักแท้ให้คุณมีเสน่ห์เป็นคนที่ตัวหอมสดชื่นนะคะ เป็นคนที่ตัวหอมแบบหอมหรูหราหอมแพงนะคะ มีเสน่ห์ที่ลึกลับมากๆ ยิ่งใครที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษนะ บอกได้เลยว่า นี่จะไม่ทำให้คุณผิดหวังในกลิ่นนี้แน่นอนค่ะนะคะ กุหลาบชมพูค่ะ ใครที่สนใจรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ชาวกุมภ์ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับความรักบ้าง ไพ่ The Tower ค่ะ มีเรื่องอะไร มีเรื่องอะไร นะคะ ที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจกระทันหันกระทันด่วนไหม The Moon นะคะ หนึ่งดาบ The Moon หนึ่งเหรียญ แล้วก็จะเป็นหกเหรียญค่ะ คุณเช็คพลังงานตรงนี้ก่อนนะ ถ้าพลังงานตรงนะคะ ก็แปลว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปของคุณ แต่ถ้าไม่ตรงอาจจะไม่ใช่คลิปของคุณก็ได้นะคะ ก็ต้องรอลุ้นในคลิปถัดไปค่ะ ตัวของคุณเองได้ไพ่ The Tower แม่หมอรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่เหมือน ไม่ชัดเจนนะ The Moon เนี่ย ปิดบังซ่อนเร้นสงสัยอะไรบางอย่าง รู้สึกว่าในในความ รู้สึกของคุณเนี่ย มัน มันมีอะไรบางอย่างที่คุณได้รู้ความจริง แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังอาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแบบไม่คาดคิด บางครั้งความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะดีมาตลอดเลย อาจจะไม่ได้มีอะไรแบบขาดตกบกพร่องเลย แต่ว่า คุณอาจจะได้รู้ความลับในตอนนี้นะ ได้รู้ความลับแบบไม่คาดคิด ว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้ แล้วความจริงมันก็เปิดเผยขึ้นมา ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกพังทลายกับความสัมพันธ์นี้มากๆ แต่มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณเนี่ยอาจจะต้อง ระมัดระวังในความสัมพันธ์นี้สำหรับคนที่ แต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกๆกันแล้วเนี่ย ยิ่งเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังเลย เกี่ยวกับผลกระทบถึงความรู้สึกของลูกๆ แต่ถ้า ระหว่างคุณกับเขา มีแบบสินสมรสนะ การแต่งงานมีสินสมรสร่วมกันเนี่ย อาจจะถึงเวลาก็ได้นะคะ ที่คุณจะพิจารณาที่คุณจะต้อง เอ่อ คุยกันในเรื่องของสินสมรส หรือบางคนเนี่ยมีแพลนที่จะแต่งงานกันนะคะ ยังไม่ได้ เอ่อ แต่ง ยังไม่ได้แต่งงานแต่มีแพลนเนี่ย อาจจะมีธุรกิจหรืออาจจะมีการลงทุนหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างร่วมกันอยู่ ถึงเวลาที่คุณจะต้องคุยเรื่องนี้นะ มันเหมือน อ่า มันเหมือนคุณเนี่ยได้รู้ความลับอะไรบางอย่าง แล้วทำให้หัวใจของคุณความรู้สึกของคุณเนี่ยมันพังทลายลงมา รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในพลังงานตรงนี้ไปดูกันนะคะว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง อยู่ๆความลับมันก็เปิดเผยขึ้นมาเฉย แต่ถ้า แต่ถ้า เป็นตัวของคุณเองล่ะ เออ มันเป็นไปได้นะ ถ้ามันเป็นตัวของคุณเองล่ะ เช่นสมมติว่าคุณก็มีความรักที่ดีอยู่ แต่ตัวของคุณเองเนี่ย ปิดบังซ่อนเร้นอะไรไว้ อันนี้มันเป็นไปได้ทั้งสองฝ่ายนะ ปิดบังซ่อนเร้นอะไรไว้ แอบไปมีใครเก็บซ่อนอยู่ ช่วงระยะเวลานี้เนี่ย สิ่งที่คุณปิดบังซ่อนเร้นเนี่ย มันอาจจะถูกเปิดเผยขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ต้องตัดสินใจ คือ อาจจะไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจด้วยซ้ำไปนะคะ คืออาจจะคนในชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะตัดสินใจเลยก็ได้ว่า ขอแบ่ง ทุกอย่าง คนละครึ่ง เท่าเทียมกัน ถ้ามันมีอะไรร่วมกันอยู่ในตอนเนี้ย อาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นตัวของคุณเองที่ ไปแอบมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นแบบนี้ค่ะ เนาะ อ่ะ ไปดูกันค่ะ ไม่ว่าจะทางฝ่ายคุณหรือทางฝ่ายเขา แต่เดือนมิถุนายนเนี่ย แนวโน้มระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง สามไม้เท้า เจ็ดไม้เท้านะคะ อัศวินถือถ้วย เจ็ดถ้วย อัศวินถือดาบ เหมือนกับ เหมือนกับมีการพยายามนะ มีการพยายามคุยกัน แต่ก็รู้สึกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะคุยกันไม่ลงตัวนะ ต่างคนก็ต่างหันหลังนะคะ เหมือนคุณเองก็รับไม่ได้ อืม ตัวของ คุณแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าก็ก็ก็คุยกันนะแต่มันมีอีโก้ยังไงก็ว่าคุยแบบมีอีโก้ยังไงก็ไม่รู้อะค่ะนะคะบางครั้งเนี่ยแม่หมอรู้สึกว่า เอ่อ คุณเองก็เป็นคนที่มีทางเลือกนะ เขาเองก็เป็นคนที่มีทางเลือก แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคุณกับเขาเนี่ยถึง ถึงได้ตัดสินใจนะคะที่จะที่จะรักกันหรือว่ามีเป้าหมายอะไรอะไรร่วมกันแล้วทำไมถึงมันมีอะไรบางอย่างเข้ามาทั้งๆที่ต่างฝ่ายต่างก็เหมือนเขาก็มีตัวเลือกคุณก็มีตัวเลือกเพราะฉะนั้นในเดือนมิถุนายนเนี่ยมันเป็นเดือนที่มันเหมือนกับต่างคนก็ต่างเหมือนกับว่า ไม่อยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ สมมติว่าเขานอกใจคุณสมมตินะเขามีความรักกับรับกับคุณเนี่ย คุณก็รับไม่ได้ในสิ่งที่เขาทำ คุณก็อีโก้คุณก็ไม่อยากคุยนะไม่อยากคุยถึงจะพยายามคุยยังไงก็ไม่อยากคุยคุณก็แบบว่าคุณรับไม่ได้คุณจะคุณจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ หรือถ้าอาจจะเป็นคุณที่แบบปิดเป็นฝ่ายปิดบังแล้วถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะเนี่ยนะมันมันไปต่อกันไม่ได้เนี่ย เหมือนกับก็เต็มใจให้มันเกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้อะ เพราะว่าก็อยากไปอยู่แล้วน่ะมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ เออ ยังไงต่อยังไงต่อดีคะชาวกุม ยังไงต่อคะอ่ะดูความรู้สึกของคุณหน่อยเช็คความรู้สึกของคุณหน่อยในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่าเออเช็คความรู้สึกของคุณดีกว่าว่าคุณรู้สึกยังไงกับกับเขาคนนี้คะคุณรู้สึกยังไง Page of Cup เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณไหมนะคะชาวกุม คุณก็บอกมองว่าเขาเป็นคนที่น่ารักนะ ธรรมชาติใสๆสดใสน่ารัก ความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขาอะ The Devil แต่คุณมองว่าลึกๆในตัวตนของเขาเนี่ยคุณมองว่าเขาเป็นคนที่เจ้าชู้คุณอาจจะคบอยู่กับชาวมังกรก็ได้นะ เป็นคนที่เจ้าชู้มาก หรือคุณอาจจะรู้อดีตของเขาว่าเขาเป็นคนที่เจ้าชู้มาก แต่คุณก็เนาะบางทีเนี่ยความรู้สึกที่แบบว่าอยากจะปราบคนเจ้าชู้สักคนหนึ่งเนี่ย แล้วเขาก็ยอมที่จะคบกับคุณยอมที่จะร่วมสร้างอนาคตกับคุณคุยอะไรกันก็ไม่รู้ว่าแบบมันดีไปหมดเลยแบบนี้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็โป๊แตกเขาก็ไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณเขาก็มีความลับกับคุณอันนี้เป็นไปได้นะคะ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าเขาเป็นคนที่แบบ เจ้าชู้เลยความรู้สึกอะ ไว้ใจไม่ได้นะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับเป็นคนที่ อืมปิดบังซ่อนเร้นคุณตลอด แอบ แอบปิดบังอะไรคุณตลอดเลยให้ความหวังพูดดีเขาเป็นคนพูดดีความรู้สึกนะเป็นคนที่พูดดีเป็นคนที่แบบดูชีวิตมั่นคงดูแบบให้ความหวังคุณ ดูแบบ คือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเอาจริงๆเขาอาจจะเป็นธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูได้นะคะ เขาเป็นคนที่มีทั้งความร้อน มีทั้งความเย็นอยู่ในตัว มีทั้ง มีหลายๆสิ่งหลายอย่างในตัวตนของเขาคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบบางครั้งก็ดีดี บทที่จะดีเนี่ยก็ดีดี บทที่อยากจะไว้ใจก็ไว้ใจ บางครั้งคุณอาจจะรู้ว่า เขาเก็บซ่อน พลังของความเจ้าชู้ไว้ข้างในนะคะ เออหรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณปราบเขาอยู่แล้วเขาจะไม่ปรากฏ ความเจ้าชู้นั้นออกมาแล้วก็ได้นะคะ เพราะแม่หมอรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณอะ เขาเป็นคนที่ มีความต้องการหรือเป็นคนที่ร้อนแรงอะเป็นคนที่เร่าร้อนอะนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ในเรื่องของ สิบแปดบวกคุณอาจจะรู้สึกเช่นนั้นก็ได้ค่ะ The Fool ความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขา บางทีอาจจะเป็นไปก็ได้นะคะว่า คุณอยากจะลองอะ อยากจะลองใช้ชีวิตหรืออยากจะลองรักกับคนคนนี้ดู แต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันไปกันไม่ได้ มันก็เหมือนกับว่าคุณเองก็บอกตัวเองอยู่ไกลๆหรือเปล่าว่า ก็ไม่เป็นไร ถ้าวันหนึ่งอยู่กันไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งมันจะต้องจบต่างคนต่างไปก็ไป แต่มันเหมือนเขาอะท้าทายมากๆที่อยากจะให้คุณเนี่ย แบบ ลองคบกับเขาดูอะ ใช่ไหมชาวกุมภ์ ความรู้สึกของคุณอะ ไพ่เดอะซัน มันเหมือนคุณยอมรับอะคุณยอมรับว่าการที่มีเขาอยู่ในชีวิตเนี่ย อาจจะไม่รู้สิอาจจะยาวนานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คุณไม่สามารถที่จะมั่นใจได้เลยว่ามันจะยาวนานไหมแต่แม่หมอก็รู้สึกว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะคุณก็จะยอมรับมันแต่อย่างน้อยๆในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย ถ้าได้มีเขาอยู่ในชีวิตเนี่ย มันก็เป็นความสุขนะในชีวิตของคุณเนี่ยมากๆเลยก่อนที่ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้นขอมีเขาอยู่ในชีวิตสักช่วงเวลาหนึ่งได้ไหมแต่ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเขากลับกลับตัวกลับใจได้จริงๆถ้าเขาเลิกเจ้าชู้ได้จริงๆเนี่ย คุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณโชคดี แต่ถ้ามันไม่ได้คุณก็ยอมไม่ได้จบก็จบ เหมือนคุณเตรียมใจเอาไว้แล้วอะเป็นเช่นนั้นไหมนะคะ อืม เขาคือความสุขของคุณนะเอาจริงๆอะนะเดอะซันเนี่ยความรู้สึกอะ แล้วเขาอะอะเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคนเนี้ย คนที่คุณคบอยู่ในตอนเนี้ย เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ สุดท้ายแล้วความลับก็ ก็ปรากฏ Judgment จริงๆเขาอาจจะรู้สึกจริงจังกับคุณก็ได้นะที่จริงคนคนนี้เขาก็อยากจะแต่งงานกับคุณนะเมื่อถึงเวลาแต่เขาอาจจะบังคับ เอ่อ เขาเรียกว่า จิตวิญญาณของความเจ้าชู้ของความเอ่ออยากได้เอ่อในมากๆอะไรอย่างเงี้ยในกามอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะเออประมาณเนี้ยนะคะ อาจจะห้ามใจตัวเองไม่ได้ก็ได้ แต่จริงๆอ่ะเขาให้คุณแบบเป็นที่หนึ่งเลยนะ Judgment เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการประกาศเป็นการเปิดตัว ให้คนอื่นได้รู้ว่าเขามีคุณอยู่ในชีวิตนะเขาจริงจังกับคุณนะเขาพร้อมแต่งงานกับคุณนะหรือบางครั้งคุณเขาก็อาจจะได้ตกลงคือก็อาจจะได้แต่งงานกันไปแล้วก็ได้แต่เขาก็เหมือนเขาห้าม ความเจ้าชู้ของเขาไม่ได้อะ แล้วยิ่งเขาอาจจะไปเจอคนที่ถูกใจอะก็อาจจะชั่วครั้งชั่วคราวก็ได้นะแม่หมอก็ไม่แน่ใจนะอันนี้นะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเดอะมูนปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยอาจจะเลี้ยงดูปูเสื่อหรืออาจจะชั่วคราวคุณอาจจะไปจับอะไรได้ ก็ว่ากันไปถ้าไม่ใช่ฝั่งคุณนะโอเคไหมอ่ะแม่หมอจะมองเป็นฝั่งเขาก็แล้วกันนะคะอ่ะ Judgment นี้สำหรับชาวสองถ้าคุณเข้ามาส่องชาวกุมเนี่ยแล้วถ้าเกิดชาวกุมเอ่อ เป็นชาวกุมเองเนี่ยก็พิจารณาเอาก็แล้วกันนะคะแม่หมอก็ตัวใครตัวมันอันนี้นะ <laughs> โอเคไหมนะคะแต่อันนี้อ่ะแม่หมอมองว่าความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนะเขาประกาศชัดเจนว่าเขาจริงจังกับคุณจริงๆเขารักคุณนะ ก็กะว่าจะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปจนตลอดจนแก่จนเฒ่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรกับไปกับคุณนั่นแหละแล้วก็คิดว่าสิ่งที่เขาแบบปิดบังซ่อนเร้นคุณอ่ะคุณอ่ะคุณคงไม่ได้รู้ไงเขาไม่ได้คิดว่าคุณจะรู้ความลับจะแตกอะเนาะประมาณนี้เนาะก็เก็บความลับเต็มที่อะอะแต่เราพูดถึงตรงนี้เขาก็จริงจังกับคุณมากๆที่จริงเขาก็คงรักคงหวงคุณ อะไรแบบนี้แหละนะคะการที่มีคุณอยู่ในชีวิตก็คงรู้สึกอบอุ่นใจ แล้วก็สำหรับคุณและเขานะคะก็เหมือนจะเรียนรู้กันรู้ใจกันไปซะทุกอย่าง จริงๆเขาก็หวงคุณด้วยนะ คุณยังเป็นรักเดียวของเขาด้วยนะเนี่ยเห็นไหมคะเป็นความสุขเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นรักเดียวเป็น เป็นความโชคดีเป็นความรู้สึกเหมือนจักรวาลนะคะหยิบยื่นความรักครั้งนี้มาให้เขา คุณคือความสุขนะจริงๆความรู้สึกของคุณเนี่ยเขาก็เป็นความสุขของคุณนะเพราะคุณก็ได้ไพ่เดอะซันสำหรับความรู้สึกของคุณที่มีให้เขาเนาะ แล้วก็ Queen of Swords เขารู้นะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบเด็ดขาด เป็นคนแข็งแกร่งเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนที่แบบว่ารู้ตัวตนของคุณทุกอย่างรู้ด้วยว่าถ้าสมมติว่าเขาอะไปแอบปิดบังซ่อนเร้นอะไรก็แล้วแต่เขารู้นะว่าทุกอย่างมันจะพังทลายแต่เขาก็คงมั่นใจในตัวของเขาเนอะว่าคุณจะไม่สามารถที่จะรู้ความลับของเขาได้แต่สุดท้ายแล้วความลับมันก็แตก เขาก็คงรู้แหละว่า จริงๆเขาคงยอมรับนะว่าถ้าคุณรู้ความจริง คุณคงจะตัดขาดเขาเลย คุณคงจะตัดสินใจที่จะจบเลิกลากับเขา แต่ดูเหมือนเขาก็ประมาทเนาะ ประมาทแล้วเขาก็เลิกไม่ได้ไง เขาก็เลิกไม่ได้จริงๆอ่ะ ในความเจ้าชู้อยากมีอยากได้อะไรแบบเนี้ย มันอาจจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นสำหรับเขาก็ได้นะคะ เออ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ เอ่อ งั้นแนวโน้มก็แล้วกันว่าถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้น แนวโน้มระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจะให้อภัยกันได้ไหมนะคะ ให้อภัยกันได้ไหมอะ เขาจะยังไงอะ เขาจะ action ยังไงต่อไปอะ ถ้าพลังงานนี้ตรงนะ จะให้อภัยกันหรือว่าจะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ไหมอะ แนวโน้มดูให้ดูให้หน่อย เหมือนเขายกคุณไว้บนหิ้งเลยนะ ไพ่พระ ตกลงกันได้ไหม แม่หมอว่าไม่ได้นะเนี่ยมีการ move on นะเนี่ยจริง มีการ move on Strength สองดาบ เจ็ดดาบ เอาอย่างนี้ <laughs> เอ่อ สมมุตินะว่า คือ ถ้าสมมติว่าคุณ คุณ move on ออกจากเขาไปใช่ไหม สมมติว่าคุณ move on ใช่ไหม คุณอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ย แต่มันจะมีการ มันจะมีการงอนง้อกันเกิดขึ้นนะ มีการงอนง้อกันเกิดขึ้น คือเขาอะเป็นคนแบบ เวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เขาจะสัญญาคุณว่าเขาจะไม่ทำอีกแล้วนะ ไพ่พระขึ้นมานะ เขาจะสัญญาว่าเขาจะกลับตัว เขาจะเป็นคนดี เขาจะไม่ทำอะไรให้คุณเสียใจอีกเด็ดขาด เพราะเขาไม่อยากสูญเสียคุณไป แต่หากว่าคุณ move on ออกไปจากชีวิตของเขา เขาก็จะตามไปง้อคุณนะคะ เขาก็จะตามไปง้อคุณ แล้วถ้าคุณถามแม่หมอว่าแม่หมอ แล้วถ้าเขาตามมาง้อเนี่ย คุณก็ยังรักเขาอยู่แหละ เขาก็ยังเป็นความสุขของคุณอยู่แหละเนี่ย แล้วถ้ากลับมาคืนดีกันเนี่ย มันจะดีไหม แต่ไพ่ขึ้นมาสองดาบเจ็ดดาบ คุณต้องตัดสินใจดีๆนะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ชาวกุมภ์ เพราะว่าเขายังไว้วางใจได้ไหม No คิดดีๆก็แล้วกันนะ อืม เขายัง เขาก็แค่ทำให้คุณตายใจอะ สัญญาสาบานอะไรก็ไม่รู้ เขาไม่สนใจหรอกคำเนี้ย เขาก็แค่ทำให้คุณตายใจแล้วก็กลับมาอยู่ในชีวิตของเขา พอทุกอย่างมันเงียบสงบลง พอทุกอย่างมันคุณไว้วางใจพอเผลอๆปุ๊บนะ เขาก็ทำเหมือนเดิมอีก คุณต้องตัด คุณก็ตัดสินใจเอาเองนะ พิจารณาเอาเองก็แล้วกันนะคะ ถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็ดูดวงส่วนตัวเนาะ อืม คุณจะถามอะไรอีกอะ ทีนี้ถามว่า การที่เขาไม่อยากสูญเสียคุณไป การที่เขารักคุณนะ เขาก็รักคุณแหละ การที่เขาเอาคุณขึ้นหิ้ง แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณเป็นคนเด็ดขาด นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทำไมเขาถึงย่ามใจ ทำไมเขาถึงแบบ กล้าที่จะนอกใจคุณ กล้าที่จะมีอะไรลับๆกับคุณคะ ขอดูความคิดของเขาหน่อยได้ไหมคะ ให้คุณได้รู้ไงในความคิดของเขานะคะ อ่ะ สนุกอยู่เนาะ แต่ถ้ามันเป็นชีวิตจริงมันไม่สนุกหรอกค่ะ แม่หมอก็อ่านไพ่แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่อ่านอยากดูอ่านต่อแค่นั้นเองนะคะ แต่เข้าใจค่ะว่าถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นในชีวิตจริงๆเนี่ยนะ ไม่มีทางสนุกแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ เอ่อ ทำไมเขาถึงยอมทำ เพราะบางครั้งเนี่ยเขาก็แพ้ เขาก็แพ้อะไรใหม่ๆ บางทีการที่เขาทำตรงนี้แม่หมอรู้สึกว่าเขาไม่ได้จริงจังนะคะ บางทีก็ซื้อเนาะ บางทีก็ไปซื้อ หรือบางทีถูกใจหน่อยก็ อาจจะแบบ เลี้ยงดูสักระยะเวลาหนึ่งสั้นๆ ไม่ได้จริงจังถึงขนาดว่าจะแบบ เอ่อ เลี้ยงดูตลอดไป หรือว่ามีคนคนนี้ตลอดไปแบบเนี้ย บางทีก็ซื้อนะ ประมาณเนี้ย คุณอาจจะเห็นหลักฐานอะไรบางอย่างก็ได้ แล้วคุณเป็นราชินีดาบอ่ะ คุณก็คงไม่ยอมใช่ไหมคะ อืม อาจจะแบบ ความรู้สึกคือมันตื่นเต้นท้าทายชั่วประเดี๋ยวประดาวนะ เนี่ยประมาณนี้ เขาอาจจะไปเจอแบบ ประมาณว่าไปเที่ยวแล้วไปเจอแบบเนี้ย อืม น่าสนใจจังเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แค่ประเดี๋ยวประดาวนะ เนี่ยสี่ดาบเนี่ย เหมือนกับว่าชั่วครั้งชั่วคราว จบแล้วก็คือจบ คุณอาจจะไปเห็นหลักฐานอะไร บิลจ่ายค่าอะไร ก็ว่ากันไปใช่ไหม เออ ประมาณนี้เนาะ แต่มันเหมือนกับพอจบแล้วก็จบนะ ไม่มีการต่อ ทีนี้ไอ้การที่ไม่มีการต่อเนี่ย ไอ้การที่เขาเจ้าชู้แล้วไม่มีการต่อเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แบบแค่แบบ เอ่อ คนที่จบแล้วไม่มีคนอื่นเงี้ย พอเขาไปถูกอกถูกใจเงี้ย เขาก็อาจจะมีแบบเนี้ยเรื่อยๆแบบเนี้ยค่ะ แต่เขามักจะสัญญากับคุณเสมอสาบานกับคุณเสมอแหละ ว่าเขาจะไม่เป็นแบบนี้อีกเนาะ เขาจะเล่นแร่แปรธาตุกับคุณมากๆเลย เขาเป็นคนที่เชื่อ เชื่อในคำพูดของเขายากมากเลยนะ แต่เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่ไม่ให้คุณเนี่ยจากเขาไป เขายอมสงบสุข เอ่อ ยอมสงบศึกนะคะ แล้วก็ทำให้คุณตายใจ เขาเป็นคนที่มีปัญญาฉลาดหลักแหลม แล้วคุณก็ตาม จับเขาได้ยากมากเลย นอก นอกจากว่าเขาจะสะเพร่าแล้วก็เผยให้คุณจับได้ แต่ถ้าสมมตินะว่า ยากนะ เขาเป็นคนระมัดระวังตัวนะ แต่ก็พลาดใช่ไหม ระมัดระวังยังไงแต่ก็พลาดนะคะ นี่เลย เห็นไหมเนี่ย เก้าไม้เท้านะคะ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหนนะคะ เขาก็ เหมือนกับยังไงอะ อะไรที่มันดูเหมือนท้าทายอะในชีวิตของเขาอะ เขาจะแอบย่อง แอบ แอบทำอะไรลับหลังคุณเนี่ย ให้คุณแบบ คุณไม่รู้หรอก ยากแค่ไหนก็ไม่ ก็ไม่กลัวนะคนเนี้ย ถ้าไปเจออะไรที่ถูกอกถูกใจอะค่ะ อ๋อ เขาก็จะทำมันสำเร็จทุกครั้ง แต่สิ่งหนึ่งเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกชาวกุมคือเขา เขารักคุณค่ะ คุณ คุณน่ะคือตัวจริงที่สุด แต่แม่หมอก็รู้ว่าความรักเนาะ ไม่มีใครอยากให้คนที่เรารักน่ะ เขาทำอะไรลับหลังแบบนี้กับเราหรอก ถูกไหมคะ เราก็อยากให้เขาเนี่ยรักเดียวใจเดียวกับเรา ไม่นอกใจเรานะคะ แต่คนที่ลักษณะนิสัยแบบนี้มีเยอะแยะไหมบนโลกใบนี้แม่หมอว่าเยอะแยะ แล้วถ้า energy ของคุณตรง คุณอาจจะ เจอกับคนคนนี้ แล้วคุณก็ตกหลุมรักเขาก็ไม่แปลก เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของคุณนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วแม่หมอก็ยังยืนยันว่าเขาก็รักคุณนั่นแหละ แต่เขาจะเลิกได้ไหม ไม่การันตีนะคะ ดูจากไพ่เนี้ยคงจะยากค่ะ โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียด แม่หมอแปะไว้ใต้คลิปนะ ลองใช้น้ำหอมกุหลาบชมพูของแม่หมอนะ เผื่อจะดึงดูด energy ของเขา ดึงดูดพลังงานของเขานะคะ ให้อยู่กับคุณตลอดไปค่ะ แล้วก็ไม่นอกใจคุณนะคะ ดึงดูดพลังงานรักแท้ค่ะ